ยิ่งตัดยิ่งแตกหน่อครับสำหรับไผ่ ไผ่ปลูกง่าย ปลูกครั้งเดียวอยู่ได้นานอีกหลายสิบปีเลยครับ ไผ่มีประโยชน์มากมายครับ ประโยชน์อันดับแรกต้นๆก็คือมีหน่อให้เรารับประทาน ส่วนลำของไผ่ก็ใช้กับสวนผลไม้ สวนลำไยสวนทุเรียน ใช้ค้ำต้นไม้ไม้ผลนะครับ ปลูกกล้วยก็ใช้ไผ่ค้ำกล้วยได้ ประโยชน์อีกอย่างก็คือ ใบของไผ่ครับ กวาดทำปุ๋ยหมักครับ กวาดกองกอง มีสารเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่มีความจำเป็นสำหรับพืช เป็นเชื้อราชั้นดี บำรุงดินนะครับสำหรับดินขุยไผ่ดีมีประโยชน์มากๆ การปลูกไผ่ได้ประโยชน์เยอะมาก ใต้ต้นไผ่ก็ร่มรื่นเย็นสบายครับ ปลูกไผ่ดีมีประโยชน์มาก ปลูกง่ายๆครับ อยู่อีกได้หลายสิบปี ปลูกกันเยอะๆ สร้างสิ่งแวดล้อมดีมากเลยครับ สร้างอากาศเพิ่มออกซิเจน ลดโลกร้อน ปลูกไผ่ได้ประโยชน์มากกว่าที่คุณคิด กำลังใจให้กันนะครับ เป็นอีกช่องทางเลือกสำหรับท่านที่คิดอยากจะปลูกต้นไม้ ไผ่ปลูกเป็นไม้ประดับได้ สร้างมูลค่าเพิ่มได้ในอนาคตครับผม